นำเข้าสินค้าจากจีนเราจะใช้เอกสารอะไรในการลงบัญชีนะคะ หลักๆนะคะที่กุ๊กเห็นบ่อยๆนะคะกุ๊กจะมาเห็นอยู่ สอง วิธีค่ะ วิธีแรกนะคะก็จะเป็นใบกำกับภาษีนั่นเองค่ะ ใบกำกับภาษีนี้จะออกมายังไงก็คืออย่างเช่น เราจะนำเข้าเมาส์หรือจะสั่งเมาส์มาจากจีนเนี่ยเราก็คุยกับชิปปิ้งว่าพี่หนูต้องการเอาเมาส์เข้ามาพี่สามารถทำเป็นใบกำกับภาษีให้หนูได้ไหมชิปปิ้งเขาก็จะไปดำเนินในเรื่องเอกสงเอกสารอะไรของเขาก็แล้วแต่แหละ จากนั้นเขาก็จะออกเป็นใบกำกับภาษีเปรียบเสมือนว่าเราเนี่ยซื้อเมาส์กับเขานั่นเองนะคะ ส่วนวิธีที่สองค่ะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ดีมากนะคะกุ๊กแนะนำมากๆเลย นั่นก็คือเป็นวิธีการที่ทำเป็น เอกสารทุกอย่างเป็นชื่อเรานะคะ วิธีนี้ค่ะเราจะได้เอกสารมาอยู่ สอง ตัวค่ะ ตัวแรกนะคะเขาเรียกว่าใบขนขาเข้าค่ะ ใบขนขาเข้านี้มีข้อดีก็คือในใบขนนะคะเขาจะเขียนเป็นชื่อเราหรือว่าชื่อบริษัทเราเลยว่าเราอ่ะได้มีการนำเข้าสินค้าชิ้นนี้เข้ามาจริงๆ มีต้นทุนเท่าไหร่ยังไงบ้างนะคะ ส่วนใบที่สองที่เราจะได้ค่ะ มันก็คือใบที่เราเสียภาษีให้กับกรมศุลกากรค่ะ พอเราเสียภาษีให้กับกรมศุลกากร เราจะได้ใบเป็นแวตซื้อเข้ามาใช่ไหมคะแวตซื้อนี้ก็ยังมีข้อดีอีกว่า เราสามารถเอามาหักลบกับแวตขายได้นั่นเองนะคะ เป็นไงคะวิธีนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองตรวจดูแล้วกันเนาะว่าตัวเองเนี่ยเหมาะสมกับวิธีไหนวิธีไหนที่ดีสำหรับตัวเองมากที่สุด แต่ถ้าเกิดใครที่ยังมีชิปปิ้งที่แบบว่าไม่สามารถทำเอกสารต่างๆให้เราได้ทำให้เราได้แค่เป็นค่าบริการอันนี้กุ๊กแนะนำว่าเราอาจจะต้องลองพิจารณาใหม่ไหมเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันอาจจะกระทบกับต้นทุนหรือว่าการทำบัญชีต่างๆของเราค่ะ